รถใหม่โฉมปัจจุบันที่ออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นและรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้าของรถ TOYOTA Camry คันนี้นะคะยาวบอกเลยว่าเป็นดีไซน์โฉมใหม่ ได้เป็นดวงตาไฟ Full แอล อี ดี แล้วค่ะสำหรับล้อของเขานะคะ ได้เป็นล้อแม็ก ได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายของ TOYOTA Camry คันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และโลโก้ Camry นะคะ ได้เป็นตัวหนังสือนูนๆแบบนี้เลยค่ะ ภายในห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ยาวบอกเลยว่ายางอะไหล่อยู่ครบ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยค่ะ กระจกมองข้าง ปรับและพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว ตอนนี้นะคะเยาได้มานั่งภายในรถ TOYOTA Camry ปี สองพันสิบเก้า คันนี้แล้วค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสไตล์สปอร์ต ปรับไฟฟ้าคู่หน้า และยังมี memory เบาะให้ด้วยค่ะสำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ ได้แบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงจากพวงมาลัย และยังมี Cruise Control ให้ด้วยนะคะสำหรับคอนโซลกลางนะคะ รถคันนี้ดีไซน์สวยงามมากๆค่ะ เป็นทรงสปอร์ตได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัส แอร์ออโต้และหัวเกียร์ของเขานะคะ จับกระชับมือมากๆค่ะ เป็นเกียร์ถุงด้วยนะคะ และยังให้ auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้ามาด้วยค่ะน็อตซอกประตูต่างๆ ไม่มีรอยแกะขยับเลยนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ เป็นรถหรูระดับผู้บริหารจริงๆเลยค่ะเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ มีที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ และยังมีแอร์สำหรับผู้โดยสารให้ด้วย เย็นชื่นใจกันไปเลยค่ะสำหรับภายในห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ รถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สวยสะอาดมากๆค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน เม็ดอาร์คต่างๆ เรียงตัวสวยงาม คิว ซี อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ แต่วันนี้ทาง ที อาร์ คาร์ขอจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษที่ แปดแ 869,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นออกรถวันนี้ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนาน หนึ่ง ปี ฟรีบริการขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาหนาถึง เจ็ด ไมครอนจากเยอรมัน รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมศูนย์ทะเบียน สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถ TOYOTA CAMRY คันนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เก้า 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 หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือสอง ที อาร์ คา ไลน์ แอด แอท ที อาร์ คา ได้เลยค่ะ และยังขอฝากช่องทางการรีวิวนะคะ ช่องทาง YouTube รถมือสอง ที อาร์ คา ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ